หน่ายรถมือสองนะครับจำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตนะครับโทรไปที่ 086 355 7893 ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับ รวมถึงโสม OT ครับดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทและต้องขอบคุณบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดครับยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตราถ้วยทองพร้อมด้วยยาดมตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเดชฤทธิ์นะครับพยายามจะเบียดเข้าหานี่นะครับมีเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดโอ้แต่ว่าเพชรฉายแสงนี่ยาวกว่านะครับออกซ้ายแล้วก็มีศอกเนี่ยเรียกว่าดักบวกอยู่ตลอดเหมือนกันโอ้โหซ้ายแต่ละดอกนี่แม่นเหมือนกันครับรุ่นใหม่ก็จริงนะครับแต่ไม่มีตกใจให้เห็นเลยนะครับรูปร่างก็ได้เปรียบด้วยมาดูกันที่วงในอ้าวตีไม่ได้นี่ต้องแยกก่อนครับ
ยก2นะครับ115 ปอนด์ครับเดชฤทธิ์โคราชอ้าวมีแผลแตกแล้วนะครับเลือดออกมาแล้วเสียจังหวะครับเจอตัดล่างไปต้องมาดูครับว่าแผลของใครนะครับเราเห็นเลือดแล้วครับอยู่ที่บริเวณมาใบหน้านะครับของเดชฤทธิ์ครับเลือดมาโอ้โหซ้ายครับหมัดมาครับ วงในครับยังไงครับตีได้ไหมออกอาวุธได้ไหมครับถ้าตีได้ต้องให้ตีนะครับถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหเห็นเลือดแบบนี้ครับเรียนแจ้งเลยครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับให้กับผู้บาดเจ็บแผลแตกเข็มละ500 บาทครับ ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นครับมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกที่เกิดแผลแตกเข็มละ500 บาทมาตอนนี้อุ้ยโหเลือดเยอะเหมือนกันครับพี่ฮลี
เรียกว่าเริ่มจะบ้าเลือดแล้วนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์เบียดเข้าไปหานะครับต่อยหมัดสาดแข้งงูแต่ว่าดูนี่แหละครับซ้ายโอ้โหแต่ละดอกนะครับ นี่แหละครับโอ้โหเตะซ้ายแทงซ้ายมาแล้วครับตอนนี้มาดูกันที่วงในเดชฤทธิ์นี่พยายามจะปล้ำในตีเหมือนกันตัวเล็กแต่พยายามจะขึ้นบนนะครับแต่มาโดนทางด้านของเพชรฉายแสงนี่กดแขนเอาไว้ครับ
น่าจะเป็นแผลที่บริเวณหางคิ้วด้านขวานะครับแต่เรายังเห็นแผลไม่ชัดนะครับแต่ว่าเลือดนี่ตอนนี้ชัดแล้วครับ จับได้ครับเดชฤทธิ์จับได้ตี เบียดมาวงในครับยังไม่ชัดเจนทั้งคู่นะครับ โอ้โหเห็นเลือดตั้งแต่หัววันเลยครับยก2
นี่ครับ มาเจอกันด้านล่างเวทียังยกมือสวัสดีอยู่เลยครับบนเวทีแม่เอาศอกมาจามใส่กันซะแล้วมาวงในวงใน ตีกันไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหรูปร่างนะครับนี่แหละครับสูงยาวนะครับวงในนี่ก็คอยกดคอยไล่แขนเอาไว้เดชฤทธิ์นี่โอ้โหเลือดนี่ออกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ยังพยายามจะเบียดอยู่ตลอด ดูครับเอานี่ละซ้ายเรียกว่าไม่สนนะครับอาศัยความเก่านะครับโอ้มีศอกมาเหมือนกันนี่แหละครับตัวเล็กจะขึ้นบนครับล็อกบนเอ้าตีได้ไม่ได้นะครับโอ้โหตีไม่ถนัดนี่ต้องแยกก่อนครับ
จังหวะโดนหมัดโดนศอกนี่โอ้โหมีชะงักเหมือนกันนะครับเพชรฉายแสง ประมาทมวยอย่างเดชฤทธิ์ไม่ได้ครับเพราะว่าหนักทุกลูกครับเสือใหญ่ก็เจอมาแล้วด้วยครับเดี๋ยวพักก่อนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมยก3กันต่อ
ที่มาขวัญอ่อนนี่หวาดเสียวครับตื่นเต้นวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ประธานคณะกรรมการบริหารครับพร้อมด้วยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้านะครับคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ขอบคุณโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับทางด้านของเดชฤทธิ์นี่ออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดนี่นำร่องไปก่อนนะครับต่อยขวาแล้วพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้โหแต่ลูกนี้นี่มาโดนบิดนะครับทางด้านของเพชรฉายแสงนี่ดูว่าแข็งแรงนะครับไม่ใช่ยาวอย่างเดียวเอาดูครับวงนอกนี่นะครับลูกถีบคอยสกัดเอาไว้มาดูว่าจะหยุดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านของเดชฤทธิ์นี่เขาเบียดตลอดอยู่แล้วครับ
ช่วงพักยกนี่เราเห็นแผลแตกนะครับของเดชฤทธิ์ครับก็อยู่บริเวณศีรษะด้านขวาครับไม่ได้จุดอันตรายเท่าไหร่นะครับแต่เลือดออกมาเยอะ วงในครับจังหวะโอ้เด้งซ้ายครับตัวใหญ่ตัวยาวครับกรรมการแยกก่อนครับเห็นมันใกล้ไปนิดนึงครับสู้กันต่อครับ
ขยับเดินขู่เข้าไปครับเหมือนเดิมรุ่นพี่มาเดชฤทธิ์ต้องติดเข้าไป วงในครับไอ มาเริ่ม <laughs> มาจะมาเสียจังหวะอีกครับ
โอ้โหเรียกว่าจับก็ดีนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์เริ่มจะตีได้เหมือนกันมาโดนบิดนี่ล้มลงไปนะครับเอาละครับไม่สนเบียดเข้าไปตอนนี้มีหมัดมีศอกเอาตกใจไม่ได้เลยนะครับทางด้านของเพชรฉายแสงเอามาดูวงในตีได้ไม่ได้นะครับนี่แหละครับเจอจังหวะล็อกจังหวะไล่แขนเอาไว้ครับ
ตื้ออย่างเดียวนะครับเดชฤทธิ์ ส.พงษ์อมรครับหรือเดชฤทธิ์ ปอเตลกุลครับกระดูกหายห่วงซ้ายครับ วงในครับวงในตีได้ไหมจังหวะดูจับครับโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่จับแล้วมันเห็นตั้งไว้ ทำยังไงดีครับเดชฤทธิ์ตัวเล็กหน่อยครับกรรมการแยก
ตอนนี้เพิ่งยก3ครับมามีจุดเปลี่ยนเกมเยอะนะครับไฟแดงอาวุธหนักรุนแรงมาแต่ว่าตอนนี้วงใน เพชรฉายแสงมาตัวใหญ่พอตีแล้วมันเห็นแต่ว่าเดี๋ยวดูเดชฤทธิ์ทีเด็ดโอ้โห
เรียกว่าพยายามอย่างเต็มที่นะครับไม่สนเลยนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์ไม่มียอมง่ายๆเหมือนกันนี่แหละครับหมัดโอ้โหแต่ว่าศอกเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพชรฉายแสงนี่คอยเบียดตลอดเอามาดูวงในพอจับได้ปล้ำได้นี่เสียงเชียร์นี่เริ่มกระหึ่มทันทีเหมือนกันนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์
อย่าตัวแข็งนะครับเพชรฉายแสงครับพอโดนรุ่นพี่แล้วต้องโต้ซ้ายครับอ้าวเจาะล่างหมัดมาระวังนะครับโอ้ตัวเล็กเริ่มจะตีได้ครับมาพอตีได้นี่เจียวเลยครับโอ้ยัดเข้าไป มาเม็ดนี้ครับโอ้เกิดอะไรขึ้นอย่าช็อตอย่ายุบให้เห็นโดยเด็ดขาดนะครับ
โอ้โหแหมเกจิอาจารย์หลายคนบอกว่ากระดูกก็สำคัญนะครับแหมกระดูกเหนือกว่าตอนนี้เฮฮาแล้วครับเฮฮาแล้วหมดยกที่3พักครู่เดียวครับ นะครับ JJ by Memory ครับพร้อมด้วยปอซาวน่ามีห้อง steam และเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยนะครับบริหารงานโดยคุณจิ้น JJ ครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ต้องขอบคุณ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับออกมานี่ทางด้านของเดชฤทธิ์อาศัยกระดูกความเก่าแล้วครับตอนนี้เดินชนเลยนะครับเรียกว่าท้าชนแล้วนะครับเล็กก็จริงนะครับไม่สนมาดูนี่นะครับโอ้โหเรียกว่าโต้คืนเหมือนกันซ้ายโอ้ยเพชรฉายแสงซ้ายก็ยาวนะครับดูวงในนะครับวงในนี่ดูว่าตอนนี้นี่ความแข็งแรงนี่จะมาอยู่กับทางด้านของเดชฤทธิ์แล้วครับ
โอ้โหนี่แหละครับมวยถูกคู่มาถูกที่ถูกเวลาเป็นแบบนี้ครับ แดงได้เก๋าน้ำเงินได้สดขึ้นมาครับเอาดักแทงเข้าไปครับโอ้แต่ว่าเดชฤทธิ์แกตื้อจริงๆครับขนาดมีแผลแตกตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับแต่พละกำลังก็ถือว่ายังดีอยู่ครับในวัย 29 ปีครับ
นี่ครับหา29ยังแจ๋วขยับเดินเหมือนเดิมเดชฤทธิ์มาเดินไปปุ๊บ ชวนทะเลาะวงในเลยครับเดชฤทธิ์เอาตี เพชรฉายแสงเพชรฉายแสงก็ตีโอ้โหคู่นี้ครับมาสมศักดิ์ศรีจริงๆครับศึกเพชรยินดี
โอ้โหเรียกว่าเบียดกันสนุกเลยนะครับยังเบียดกันสนุกยังดูไม่ออกนะครับโอ้แต่ว่าแทงซ้ายดอกนี้เพชรฉายแสงมาดูกันพยายามจะขึ้นบนเหมือนกันนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์จะมาโดนไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับไม่สนแล้วครับตอนนี้ขยับเข้าไปเพชรฉายแสงโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้จับได้ครับล็อกได้ตีได้นี่เสียงเชียร์ก็หึมอีกแล้วครับตอนนี้ออส
โอ้โหเอาล่ะครับตัวเล็กตีตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็โต้ตัวเล็กเหมือนกันครับไม่มีใครยอมใครครับ ขยับครับเดชฤทธิ์จากโคราชนะครับจอมเก๋าเพชรฉายแสงซ้ายครับคืนด้วยซ้ายวงในดูครับจังหวะตีใครได้เปรียบใครจะได้ชัดเจนมากกว่ากันครับหักล้มไหมไม่ล้มครับกรรมการแยกลุยกันต่อครับ
โอ้โหมาสุดมันเลยครับคู่นี้ เดชฤทธิ์ขยับโอ้ย ขาไว้ขาไว้ นะนี่ครับ
เบียดกันถึงชิงดำแน่นอนครับคู่นี้ยังคงเดินเบียดเข้าหานะครับทางด้านของเดชฤทธิ์เสียช่วงโอ้โดนก้านคอแต่บางไปหน่อยนะครับไม่เต็มข้อเอาเลยครับตอนนี้ล็อกได้ปล้ำได้พยายามจะเบียดตีเข้าโอ้โหเกมการชกวงในนี่ก็ถือว่าคู่ขี้นะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆ
โอ้โห สุดเร้าใจเลยครับ เดชฤทธิ์กับเพชรฉายแสงครับคู่2ในศึกเพชรยินดีครับ จังหวะเลือกครับหาซ้ายครับ เตะมาเตะคืนเลยนะครับเดชฤทธิ์ก็ไม่มีให้น้องกินฟรีแข้งขวาไปเพชรฉายแสงขยับยัดเข่าขวาครับผลักออกไป วงในยัดมาตั้งคาไว้เลยครับกรรมการดึงมาสู้กันต่อครับ
นี่ครับมาเสียบโชว์กรรมการเลยครับเดชฤทธิ์ขยับมาปลายยก4มาสงครามเข่าโอ้ยคนละแข้ง นี่ครับ พักคู่เดียวครับเดี๋ยวมาดูยกหน้ายกชิงนะครับเป็นแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารวงการมวยแล้วก็วงการฟุตบอลนะครับต้องขอขอบพระคุณด้วยและต้องขอบคุณทางเช่าผสมมัลติวิตามิน B ครับสนใจโทรไปที่ 02 026 5888 ครับโดยบริษัทโนวาออร์แกนิกขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันยกสุดท้ายนะครับไม่ยอมครับตอนนี้ทั้งหมัดทั้งศอกมาแล้วทางด้านของเดชฤทธิ์แต่ว่าเพชรฉายแสงนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับเรียกว่าไม่ประมาทนะครับรู้นะครับว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ยก5ก็ยังอันตรายนะครับเพราะว่าโอ้โหเรียกว่าทางด้านของเดชฤทธิ์นี่เป็นมวยที่ต่อยแรงอยู่แล้วครับ
เหวี่ยงไปครับเหวี่ยงไปครับโดนไม่โดนครับเดชฤทธิ์ ส.พงษ์อมรครับ วันนี้นี่วัดชั้นเลยนะครับเพชรฉายแสงขึ้นไม่ใช่ชั้นเดียวนะครับนี่ก้าวกระโดดแบบ3ชั้น4ชั้นเลยครับในการเจอกับเดชฤทธิ์ สมัยเดชฤทธิ์รุ่งรุ่งเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนี่เรายังไม่รู้จักเพชรฉายแสงนะครับแต่ว่าวันนี้เจอกันได้ครับ
นี่ครับมาตอนนี้แฟนๆโอ้ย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 มา ตอนนี้ที่มุมน้ำเงินบอกมาคุมไว้สวยๆคุมไว้ดีๆครับแต่ว่ามุมแดงโบกเดินมาพี่เลี้ยงชูกำปั้นครับมาก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับเวลาอีกประมาณครึ่งยกมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้โหแต่โยนเข่ามาแบบนี้เลยครับฝ่ายน้ำเงิน
เรียกว่าซ้ายนี่กระทุ้งมาแต่ละดอกนี่โอ้โหเนื้อเลยนะครับรูปร่างก็ได้เปรียบแต่ก็ไม่ยอมนะครับเดชฤทธิ์พยายามจะเบียดเหมือนกันดูนะครับ ดูวงใน ล็อกไว้เลยนะครับทางด้านของเพชรฉายแสงเพราะรู้นะครับว่าทางด้านของเดชฤทธิ์นี่ทั้งหมัดทั้งศอกยังอันตรายนะครับยังประมาทไม่ได้ครับ
เหลืออีกนาทีเศษๆนะครับ คู่ที่2ครับ ในการไลฟ์สดในศึกเพชรยินดีครับพรุ่งนี้ ศึกมวยมันวันศุกร์ทาง 2 for You ของเรานี่เปิดมวยรอบ CP เงินล้านด้วยนะครับห้ามพลาดเลยครับคู่มวยนี่โอ้โหแน่นเอียดเลยครับพี่บอล
ครับ
ตั้งแต่เปิดยันคู่เอกนี่ห้ามพลาดจริงๆครับ
นี่แหละครับมาก็เรียนแจ้งแฟนๆเลยครับโอ้ยแฟนๆถามถึงคู่มวยเป็นไงบ้างครับคุณออส
คู่เอกในวันพรุ่งนี้นะครับไก่ปลาพอวิเศษยิมครับเจอกับดอนคิงเกียรตินดีนะครับเป็นการแข่งขันในมวยรอบ CP เงินล้านด้วยนะครับแล้วก็คู่รองก็มวยรอบเงินล้านเหมือนกันแสนซนเอราวันเจอกับโดโดมราชภัฏจอมบึงครับ แล้วก็ยังมีเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไสทองครับเจอรถพ่วงพนัสท็อตมวยไทยครับมวยใหญ่นะครับ136แล้วก็เปิดหัวมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับเจอกับขุนไกลไกลสิริภพบ็อกซิ่ง100 ปอนด์ พรุ่งนี้นะครับเวลาเดียวกันนี้เลยนะครับ18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับมวยมันวันศุกร์ทาง 2 for You โอ้พรุ่งนี้ก็แน่นเอียดเลยครับมวยรอบ CP เงินล้านด้วยห้ามพลาดเลยนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับมวยรอบครั้งนี้ครับ
คู่นี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับเวลามันงวดลงเรื่อยๆครับโอ้โหวันนี้ ดูเดือดครับดูเดือดเลือดพล่านของจริงเลยครับหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับมารยาทอันน่ารักมากๆเลยครับรุ่นน้องครับก้มลงกราบขอโทษรุ่นพี่ ผลแพ้ชนะยังไม่รู้นะครับรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากรรมการนี่ตอนนี้กำลังรวบรวมใบคะแนนอยู่นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับคู่นี้นะครับหันมาที่ทางด้านของเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับขึ้นชั้นสำเร็จครับวันนี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนเดชฤทธิ์ ส.พงษ์อมรได้อย่างสุดสวยนะครับเรียกว่าโอ้น่าจับตามากนะครับทางด้านของเพชรฉายแสงนะครับ